สวัสดีค่ะก้อยจากมารวยมอเตอร์ค่ะเรารับซื้อขายและเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกชนิดให้ราคาสูงค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านมาอัปเดตสต็อกเหมือนเดิมนะคะวันนี้จะพามาดูที่สาขาทับคล้อว่ามีรถรุ่นไหนบ้างนะคะที่ลูกค้ากำลังมองหาอยู่สำหรับคันแรกนะคะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะวีโก้แชมป์ในตำนานที่แบบขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์อีกเช่นเคยนะคะส่งเบาๆอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเครดิตนะคะหรือว่ามีเครดิตก็สามารถ ซื้อคันนี้ได้เลยเดี๋ยวก้อยพาไปชมรอบๆคันนะคะสีนี้นะคะเดี๋ยวก้อยจะพาไปดูคันนี้นะคะปี สองพันสิบสาม นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน กว่าบาทเองนะคะเนี่ยเดี๋ยวก้อยจะพาเข้าไปชมด้านในนะคะซึ่งภายในแบบสวยมากๆเลยนะสำหรับคันนี้ใครที่กำลังมองหานะคะเป็นรถที่เราสามารถนำไปค้าขายได้นะคะลูกค้า ในในในช่วงแบบว่าวิกฤตแบบนี้นะคะก็ก็แนะนำพี่ๆท่านใดนะคะที่กำลังสนใจเนี่ยพาไปชมคร่าวๆก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็น ตัวรองท็อปนะคะก็เป็นตัว E นะคะซึ่งให้สีที่สวยมากๆเลยนะคะนี่เดี๋ยวก้อยพาไปดูคร่าวๆนะคะ เราให้ไปแม็กใหม่ยางใหม่สี่เส้นนะคะนี่ให้แบบดอกเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าให้เป็นแม็กคู่ตัวกับเขาเลยนะคะสำหรับคันนี้ อันนี้นะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาวีโก้ก็จะสบายหน่อยเนาะไม่ว่าจะเป็นในตระกูลของ Toyota Isuzu อะไรถูกสามารถซ่อมศูนย์ที่ไหนก็ได้นะคะเดี๋ยวพาพี่ๆไปชม อัปเดตแบบว่ารอบๆนิดนึงนะคะว่ามีตัวไหนที่พี่ๆสนใจแล้วก็ พี่ๆท่านใดที่สนใจจากการที่ดูวิดีโอก้อยคลิปนี้นะคะก็สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะคะสามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยหรือว่าโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า หก สาม หก สี่ ได้เลยนะคะไปเดี๋ยวพากันไปดูเลยค่ะว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็น Toyota Vigo Champ นะคะคันเมื่อคันเมื่อกี้ที่ก้อยให้พาชมก็เป็นตัวต่ำเนาะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวสูงนะคะสำหรับตัวสูงนี้จะดียังไงนะคะเวลาที่พี่ขับขี่ตอนคืนอะไรอย่างนี้นะคะก้อยก็แนะนำเพราะว่าเราจะมองเห็นทัศนียภาพที่แบบชัดเจนนะคะสำหรับใครที่ อยากเปลี่ยนขับตัวต่ำแล้วก็สามารถเอามาตีเทิร์นเป็นตัวสูงได้อย่างนี้นะคะมาเลยของเรานะคะถ้าเป็นตัวสูงหรือว่ามาตีเทิร์นเนี่ยเราจะให้ราคาที่สูงมากๆเลยนะคะขอให้ลองมาใช้บริการของเรานะคะแล้วก็ตอนนี้มารวยของเรานะคะมีจัดโปรมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าหนึ่งปี อ่าแล้วก็มีส่งเสริมการขายมีคูปองเติมน้ำมันให้ลูกค้าด้วยนะคะคือซื้อที่มารวยเนี่ยครบครันสามารถเข้าไปดูได้ทั้งหมดสี่สาขานะคะมารวยของเรามีสาขาทับคล้อที่ก็อยู่ที่นี่นะคะแล้วก็มีสาขาพิจิตรอยู่ตรงคลองคาเชนนะคะมีสาขาบึงนารางอยู่สี่แยกโพไซงามนะคะแล้วก็สาขาพิษณุโลกค่ะอยู่เอ่ออยู่ทางลงสะพานท็อปแลนด์นะคะพี่ๆสะดวกที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลยนะคะบริการเหมือนกันแล้วก็รถคุณภาพเราการันตีเลยนะคะนี่ มารวยของเรานะคะก็จะแบบว่ามีหุ้มเบาะซักพรมรถของเรานะคะเดี๋ยวพาเข้าไปดูภายในแบบนี่เลยนะคะเราแบบคัดสรรแล้วก็ เอ่อในช่วงโควิดวิกฤตแบบนี้นะคะเราก็มีการซักเบาะซักพรมให้กับลูกค้านะคะขจัดฆ่าสิ่งสกปรกขจัดแบบว่าโดยใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อให้ลูกค้านะคะลูกค้าก็จะได้มั่นใจได้เลยว่าซื้อรถจากเราไปเนี่ยมั่นใจแล้วก็ได้คุณภาพนะคะแล้วเรายังเป็นหนึ่งในสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วด้วยนะคะเอ่อเราก็เลยการันตีเลยค่ะว่ารถของเราจะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสวมซากและตัดต่อมาอย่างแน่นอนค่ะพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถมือสองคุณภาพสวยๆนะคะให้ก้อยได้ไปดูแลให้ก้อยได้แบบว่าเอ่อให้พี่ๆเข้ามาหานะคะก็ก็รอพี่อยู่ที่แบบสาขาทับคล้อเลยอยากได้ตัวไหนรุ่นไหนนะคะก็สามารถเข้ามาหาก้อยได้ ตัวนี้ก้อยก็แนะนำนะพี่ๆที่แบบกำลังมองหาไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่นิดนึงก็จะเป็นแบบสี่ประตูเนาะอ่าเดี๋ยวก้อยจะพาเปิดประตูให้ดูสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยหุ้มเบาะหนังอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็ ใครที่เป็นครอบครัวนะคะประมาณสักสี่ท่านอย่างนี้นะคะก้อยก็แนะนำเดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนิดนึงนะคะว่ารถคันนี้เนี่ยสวยกิ๊บแค่ไหนพี่ๆท่านนี้นะคะที่เอารถมาตีเทิร์นเอารถเก๋งไปนะคะเป็นซิตี้ปี สองพันสิบหก ไปนะคะเขาอยากที่จะเปลี่ยนเป็นรถเก๋งบ้างนะคะก็เลยเอามาตีเทิร์นเป็นลูกค้าเก่ามารวยเหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้ก็ให้ไปแม็กแบบนี้เลยนะคะเราไม่ถอดแม็กลูกค้ามาแบบไหนให้ไปแบบนั้นสี่เส้นเลยนะคะเดี๋ยวก้อยจะพาไปชมห้องเครื่องนิดนึงว่ามันสวยแค่ไหนรถของมารวยที่เราการันตีนะการันตีนะว่ารถของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาคมด้วยแล้วก็เราการันตีด้วยนี่นะคะ วิธีที่เราดูแลรถนะคะจะกิ๊บๆแบบนี้เราจะมีเพจคานอยู่ครบนะคะ ทุกอย่างมาจากโรงงานแล้วก็ไม่เคยถอดฝากระโปรงทำสีเลยนะคะซึ่งก้อยบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยท่านใดที่ได้ไปเนี่ยก็มองเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะแล้วก็คันนี้เนี่ยราคาไม่แรงเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะที่เข้ามาหาก้อยอย่างน้อยเนี่ยเข้ามาหาก้อยก่อนเป็นคนเป็นแบบว่ามาเช็คเครดิตกับที่ก้อยเนี่ยพี่จะได้สิทธิพิเศษเยอะถ้าไม่ชัวร์จากที่อื่นนะว่าที่อื่นจะทำให้พี่ผ่านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือแนะนำว่าให้มาหาก้อยมาพูดคุย สามารถมาก็ คืออยากให้ก้อยเป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดในเรื่องของการออกรถนะคะอยากจะให้พี่นึกนึกถึงถ้าอย่างเช่นจะออกรถมือสองเนี่ยนึกถึงมารวยเป็นที่แรกเลยเข้าสาขาที่ไหนเนี่ยเหมือนกันหมดนะ เลยก็อยากจะให้การันตีนิดนึงเดี๋ยวพาไปดูคันนี้ก็ส่งเบาๆนะคะนี่คันนี้เนี่ย เอ่อคนมองหาเยอะเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นปีศูนย์เจ็ดนะคะตัวนี้เนี่ยเป็น อีซู ตัวรุ่นแรกเนาะ เออเนี่ยไฟของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัว Go Series นะคะ สำหรับคันนี้นะคะอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะฟรีดาวน์เหมือนกันที่พี่อยากที่จะส่งประมาณ ห้าถึงหกพัน นะคะคันนี้ก็ก็มองว่าตอบโจทย์สามารถเอาไปบรรทุกค้าขายหรือว่า เอาไปใช้แบบว่ากิจวัตรประจำวันได้เลยแล้วก็อันนี้ส่งเบาๆนะคะตัวนี้เป็นตัวแบบว่าประหยัดน้ำมันด้วยนะ เดี๋ยวก็จะพาให้ไปชมรถเก๋งกันบ้างเลยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นรอจัดสัญญานะคะหรือว่ากำลังที่จะเลือกรถอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวก็จะพาไปชมคร่าวๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ อ่า จะพาไปชมรถเก๋งกันด้วยนะคะอันนั้นก็เป็นบรรยากาศที่ลูกค้ากำลังแบบเลือกชมรถนะคะว่ามารวยของเรานะคะเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดอยากเข้าที่สาขาไหนเข้าได้เลยใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นนะคะโปรโมชั่นเหมือนกันหมดนะเดี๋ยวก้อยจะพาไปชมรถเก๋งบ้างดีกว่า ว่าเราเนี่ยมีคันไหนบ้างแล้วก็ รถเราไม่ได้มีแค่นี้นะคะสต็อกของเรามีทั้งหมดสองร้อยกว่าคันเลยนะเดี๋ยวก้อยพาไปชมด้านหน้าบ้างดีกว่าอ่ะ โอเค เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้านะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้าคร่าวๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Honda City นะคะไม่ว่าจะเป็น Camry Vios นะคะเป็น Mitsu นะคะราคาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งแสนนะคะอันนี้ก็แสนกว่าบาทนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะอยากแบบจะซื้อสดมีงบจำกัดเราก็มีหมดเลยนะคะหรือว่าจะเป็น City นะคะ City คันนี้ราคาน้องเขาก็อยู่ที่ สามแสนสี่พัน นะคะส่งเบาๆนะ ฟรีดาวน์ทุกคันเลยนะคะที่ก้อยเอามาไลฟ์สดกันวันนี้เดี๋ยวจะแพนไปดูด้านหน้านิดนึงว่ามีคันไหนอะไรยังไงบ้างอันนี้ก็เป็น Camry เนาะนี่ Camry ก็ให้ความแบบหรูหรานิดนึงนะคะ Camry สำหรับแบบว่า เออ เป็นครอบครัวที่ แบบอาจจะเดินทางบ่อยเนาะก็ก็แนะนำเพราะว่าเวลาที่เราขับขี่ของเขาเนี่ยมันจะสะดวกสบายแล้วก็นิ่มนะคะย่อมๆกับแบบว่าพวก Fortuner อะไรอย่างนี้เลยนะคะแต่ว่าเราอยากไม่ไม่ชอบ เอส ยู วี เราอยากได้เป็นรถเก๋งก็ก็แนะนำเป็นแบบ Camry หรือว่าตระกูล Accord อะไรอย่างนี้นะก็ก็แนะนำพี่ๆเลยนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆรถเก๋งของเรานะคะ ที่เอ่อรถเก๋งเนี่ยก็อาจจะเป็น ผู้หญิงใช้ผู้ชายใช้หรือว่าเป็นรถคันแรกนะคะเนี่ยก็จะส่งแบบเรทประมาณ ห้าพัน หกพัน นะคะ หรือว่าตัวรถเนี่ยอยู่ประมาณแรงอยู่ประมาณ สามแสน จนถึง สี่แสน กว่าบาทนะคะ ก็ก็จะแนะนำเนี่ยประมาณโซนนี้เลยนะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหานะคะ ก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้ที่สาขาทับคล้อสาขาพิจิตร สาขาบึงนาล่าง แล้วก็สาขาพิษณุโลกนะคะ สะดวกที่ไหนเข้าที่นั่นบริการเหมือนกันนะคะ อยากหรือว่าอยากโทรมาหาอยากพูดคุยกับก้อย อยากให้ก้อยแนะนำอื่นๆ หรือคันอื่นๆนะคะ สามารถโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า หก สาม หก สี่ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก้อยก็มาอัปเดตสต็อกเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ก้อยด้วยนะคะ ในช่องกับ YouTube เนาะตอนนี้ก้อยก็กำลังอัปเดตข้อมูลต่างๆลง YouTube นะ จะได้เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะ จะได้ทำคลิปดีๆ คลิปน่ารักน่ารักแบบนี้ให้พี่ๆชมนะคะ หรือสามารถติเตียนก้อยพูดไม่ชัดหรือว่าข้อมูลรถไม่ชัดเจนอะไรยังไงสามารถติชมคอมเมนต์ก้อยมาได้เลยนะคะ ก้อยพร้อมรับคำติชมทุกคำเลยนะพี่ๆที่น่ารักของมารวยนะคะสำหรับวันนี้ก้อยก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย